สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกันสวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าวันนี้คุณครูจะมีนิทานเรื่องอะไรมาให้เด็กๆได้ดูกัน ยังไม่รู้กันใช่ไหมคะ เราไปเริ่มดูนิทานกันดีไหมเอ่ย เด็กๆจะได้รู้ว่านิทานในวันนี้เกี่ยวกับเรื่องอะไร เราไปเริ่มดูกันเลยนะคะ
มะลิจอมแก่นตอนเด็กดีมีเหตุผล
มะลิ วันนี้จะไปห้างสรรพสินค้า แม่จะมาซื้อของกินและของใช้เข้าบ้าน ไม่ซื้อของเล่นนะคะ
มะลิไม่ซื้อของเล่นค่ะ
เพราะว่าที่บ้านเราอ่ะของเล่นเยอะแล้วนะลูก
เดี๋ยวพ่อจะไปซื้อของส่วนตัวทางโน้นก่อนนะ
จ้า มะลิช่วยแม่ซื้อของหน่อยนะ เริ่มที่เนื้อหมูก่อน มะลิถือถุงให้หน่อยค่ะ เรียบร้อย เก่งมากลูก ต่อไปก็มะนาว มะลิช่วยเลือกมะนาวลูกใหญ่ๆให้แม่หน่อยค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ มะลิหยิบใส่ถุงเลย เอา10ลูกนะคะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ครบแล้วค่ะ
เก่งมากค่ะ หนูช่วยแม่ได้เยอะเลย
มะลิจะเอาอันนี้ค่ะ
อ้าว เราตกลงกันแล้วนะว่าจะไม่ซื้อของเล่น
ไม่ตกลงค่ะมะลิจะเอาอันนี้
มะลิพูดเบาๆ เสียงดังรบกวนคนอื่นเขา
มะลิจะเอาอันนี้จะเอาอันนี้จะเอาอันนี้
มะลิ แม่บอกว่าไม่ซื้อของเล่นไง ที่บ้านมีเยอะแล้ว
ของเล่นมันพังแล้วมะลิจะเอาอันนี้
แค่ชิ้นเดียวนะ
มะลิ มะลิมากับพ่อก่อนค่ะ ไป คุณไปซื้อของต่อเถอะ ไหนบอกพ่อสิ หนูร้องไห้ทำไม
ก็หนูอยากได้ของเล่นนะคะ
พ่อรู้ว่าหนูชอบมันมาก
อือหือ
หนูโกรธคุณแม่ที่ไม่ซื้อให้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ไหนบอกคุณพ่อสิ ทำไมหนูถึงอยากได้ของเล่นชิ้นนี้หืม
หนูอยากเล่นทำกับข้าว แต่คุณแม่ไม่ให้เอากระทะในครัวไปเล่นค่ะ
อ๋อ แล้วหนูได้บอกคุณแม่ไหม
ไม่ค่ะ
คราวหลังหนูต้องบอกนะ คุณแม่จะได้เข้าใจ
ค่ะ
แต่ครั้งนี้หนูสัญญากับคุณแม่ว่าจะไม่ซื้อของเล่น จำได้ใช่ไหมคะลูก
อือหือ
มะลิไม่ซื้อของเล่นใช่ไหมคะ
อือหือ
มะลิรู้ไหมทำไมแม่ไม่ซื้อของเล่นให้
ที่บ้านเรามีของเล่นเยอะแล้วค่ะ
ใช่ลูก คุณแม่เขาก็เลยไม่อยากให้มะลิซื้อเพิ่มอีกไงคะ เราต้องช่วยกันประหยัดเงินนะลูก อะไรที่ไม่จำเป็นต้องซื้อ อย่างของเล่นมะลิก็มีเยอะแล้ว เล่นของเล่นที่บ้านไปก่อน ไว้ถ้าวันเกิดมะลิอยากได้อะไร ค่อยคุยกันอีกที ดีไหมคะ
ค่ะ
แล้วเมื่อกี้ที่หนูส่งเสียงดังใส่คุณแม่ คุณแม่จะรู้สึกยังไงนะ
เสียใจค่ะ
ถ้าอย่างนั้นมะลิควรจะทำยังไงดี
ไปขอโทษค่ะ
มะลิน่ารักมากลูก ไป เราไปขอโทษคุณแม่กันนะคะ สอนลูกให้มีเหตุผล โต้แย้ง แต่ไม่โต้เถียง เขาจะเป็นเด็กที่คิดเป็น และอยู่ร่วมกับคนอื่นได้ดี
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ นิทานในวันนี้เกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ เกี่ยวกับเรื่องของ ความมีเหตุผลใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของความมีเหตุผลกันค่ะ เราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ
การรู้จักเลือกอย่างมีเหตุผล ในชีวิตประจำวันของเรานั้น มีการคิดตัดสินใจอยู่ตลอดเวลา รวมไปถึงการเลือกซื้อสินค้าต่างๆ เราจะต้องรู้จักพิจารณาถึงความจำเป็นและคุณภาพของสินค้าค่ะ เช่น นมที่หมดอายุแล้ว เด็กๆคิดว่าเราควรจะเลือกซื้อหรือไม่คะ ใช่แล้วค่ะ ของที่หมดอายุแล้ว เด็กๆไม่ควรซื้อเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะของที่หมดอายุแล้วเป็นของที่ไม่มีคุณภาพ ไม่ควรรับประทานค่ะ เมื่อเลือกซื้อสินค้าต่างๆ เด็กๆจะต้องดูวันเดือนปีที่ผลิต เพื่อเช็คดูว่าสินค้านั้นหมดอายุหรือยัง เช็คเครื่องหมายอย.หรือเครื่องหมายมอก.ค่ะ ถ้ามีเครื่องหมายหรือสัญลักษณ์ แสดงว่าสินค้านั้นได้มาตรฐานค่ะ การเลือกซื้ออาหารที่มีประโยชน์ เด็กๆจะต้องเลือกอาหารที่มีความสะอาด ได้มาตรฐาน ปลอดภัย ซื้อจากแหล่งที่เชื่อถือได้ เช่น การเลือกซื้อผัก จะต้องเลือกซื้อผักที่มีสีเขียวสด ไม่ช้ำ ไม่เหี่ยว แต่เด็กๆจะต้องสังเกตสีดีๆนะคะ เพราะว่าผักที่ดีไม่ควรมีสีที่สดเกินจริง เพราะในผักนั้นอาจมีสารเคมีค่ะ อีกหนึ่งวิธีดีๆ คือการปลูกผักสวนครัวไว้รับประทานเอง มีประโยชน์มากมายเลยนะคะเด็กๆ 1. ช่วยประหยัดเงิน 2. ปลอดภัย ไม่มีสารเคมี ไม่มีสารตกค้าง 3. ทานผักทำให้สุขภาพของเราแข็งแรง
ใบงานที่เด็กๆต้องทำในวันนี้นะคะ ให้เด็กๆเขียนตามรอยเส้นปะค่ะ และระบายสีให้สวยงามนะคะ วันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้กันในเรื่องของความมีเหตุผลกันไปแล้วนะคะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่นะคะ เด็กๆอย่าลืมทำใบงานนะคะ วันนี้หมดเวลา bye bye นะเธอ คิดถึงเธอเสมอโบกมืออำลา พบกันด้วยรอยยิ้มพบกันวันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ๊ะ โบกมือ bye bye สวัสดีค่ะ